ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเป้าหมายของผมต่อไปคือ หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go ตัวอะไรวะ มีแค่สอง perk นะวันเนี้ย ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ได้อัพ <laughs> เหมือนจะ อยู่บ้านเล็ก สองกล้อง ติดกล้องบ้านเล็กหรือเปล่าวะ อ๋อใช่จริงๆด้วยครับ ไม่ได้เห็นผมนะ นั่นไงไอ้เหี้ย นั่งเลี้ยวเลย ต้องเป็นผมแล้วล่ะที่จุก ไม่อยากเจอตัวนี้เหนื่อยอะ จุกมันเหนื่อยชิบหายเลยทั้งเกมอะ ทั้งทีมเลยอะทุกคน พาวนก่อนแล้วกัน ตอนนี้เสียงไล่ล่ายังไม่ขึ้นนะครับบัตรลัดยังไม่ขึ้นได้อยู่ ดูดูก่อน เขียนมาแล้ว ทันไหม อืม ไม่ทันเฉยเลยทุกคนเจ็บฟรี ชิบหายแล้วไง ไม่นะ สวย เชี่ยชิบหายเลยของจริงโดดไม่น่าทันนะ เรียบร้อย ผมไม่น่าฉีกเลยวะทุกคนน่าจะวนไปก่อนเพราะว่ามัน มันวาร์ปได้นะผมก็ลืม ไม่ทันคิดตรงนั้นเลยเมื่อกี้ จะฉีกอย่างเดียวเลยเดี๋ยว ขาวๆหรือเปล่า สวยได้เครื่องหนึ่งแล้ว killer มันอยู่ไหนวะ ให้กูถามถึงนี่มาเลยนะ มีแทง สวยเซเบิล มันต้องมีคนคอย ปลดไอ้ให้เว้ย ชิปหายแล้ว หลอกว่าจะเข้าไหมแต่ไม่เข้านะ สวย จำ ถ้าเราเข้าไม้เมื่อกี้มันจะไม่กล้าอุ้มทุกคนผมก็เลยหลอกว่าจะเข้าแต่ไม่เข้า เชี่ยพังไม่ไหวจัด ชิบหายละตายากได้ไหม จึ๊ก แตกไปซะไอ้เหี้ย สวย เหลือสองเครื่องครับทุกคน ตอนนี้มันน่าจะไล่แค่ผมคนเดียว เชื่อปะกลับมาซ้ำผมแน่นอน นั่นไง เซเว่นความหวังเดียว สวย เวียนไปก่อนนะพ่อหนุ่ม น่าจะเอาผมนะทุกคน ไหนๆก็ไหนละ เออไล่กูให้สุดเลยเพื่อน อ่ะห้าเครื่องไม่เห็นนะบอกเลยเฮ้ยมาดิวะ สวยเทเบิลน้อง ต้องงี้ ไม่ใช่เทเบิลนี่หว่า หน้าต่างล็อก มันจะยิงนี่ใส่ผมมาดีทุกคน เพื่อนเอาบอกให้วะ สวย ยังยื้อไม้ได้อยู่ฮะ เชี่ยบอกล้มเลยว่ะ เรเบคก้า thank you ครับผม มันไม่อุ้มไว้มันจะเอาผมต่อทุกคน กูโหลดทันเพื่อนสวย เฮ้ย เรเบคก้านี่ลุกเองได้ไง อะเดรีหรือเปล่า บอกพัง เชี่ย มันเอากูต่อไงแค่นั้นละ เชี่ยนะผมสุดว่ะทุกคน อ๋อละเป็นเรื่องละ กดสวย ลูกตายยาก อืม ผมน่าจะไม่รอดนะทุกคนถ้า ถ้าเพื่อนบอกไม่ได้นี่ชิบหาย ชิบ เฮ้ย โหแล้วรอบนี้แม่ง โอ้ชิต บล็อก โอ้โห เฮีย เครื่องมิมเนี่ยไม่วิ่งมาบล็อกผมปะเมื่อกี้ ถ้าวิ่งมาบล็อกนี่หล่อเลยเมื่อกี้ <laughs> น่าจะไม่ได้นะ โอเค เคยนี่ได้เสียอีกคนนึงนั่นไงผมว่าละ เรามาเช็คเพื่อนก่อนว่ารอดไหม นอนหนึ่ง จุกสอง จุกหนึ่งนอนหนึ่ง กำลังจะล้มสองโอเค น่าจะดึงได้อยู่นะสปรินต์ว่ะ ไม้ซ้ายมือเพื่อน แย่ละ ฉีกคัง ฉีกคังอย่างนี้ พี่จีน เฮ้ย สรุปตายสองนะทุกคน ผมด้วยกับ ใครวะเนี่ยเครื่องมิน แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่รอดสองนึกว่าจะนึกว่าจะ หมดตี้แล้วเมื่อกี้ <laughs> ลงฆ่าสัตว์ทุ่งเน่าหมิ่น สวัสดีครับเรนาโต้ เจอตัวอะไรนะตาเนี้ย เอ้า ยืนมองหน้าไปหนึ่งที <laughs> ทักทาย อ่าแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไงโอ้นี้เดินมาแล้วไง เขามึงเลยนะพี่เพื่อน ไม่ดีฮะต้องออกรอบนอกก่อน โดนฟรีทีนึงแน่ๆ น่าจะฉีกไปเลยวะ ไม่น่ายินดูเลยเว้ย โอ้กำลังปั่นชิวๆเลยเรนาโต้ เฮ้ย ใจเย็น ก็หน้าต่างใช่ป่าวะ ไม่ใช่เอ้ยแต่งี้สวยอยู่นะโดดอีกรอบหนึ่งได้แต่ว่าไม่ทัน โอ้ ทำเพื่ออะไรเมื่อกี้ กูหลบซะเท่เลยมาโดนช็อตแบบอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็เครื่องนึงครับ แต่ว่าโดนเสาขาวว่าเมื่อกี้เหมือนจะโดนเสาขาวนะ น่าจะโดนไปสองเครื่อง อ้าวโดนไปสองเครื่องฮะ แจ๋ว กลับมาปะไม่น่ากลับ น่าจะไล่เมกยาว เรียบร้อยปะ อันตีหมดแล้ว จุ่มเลยนะนั่นน่ะ ทำไมไม่อุ้มวะ กลัวคนพับไม้เปล่า น่าจะใช่นะ ไม่มาจริงหรือเปล่า มา มาไหน ผมไปช่วยแล้วกันไหนๆก็ออกมาละ ได้ยินเสียงเหมือนจะมาปะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจวะ มาจริง คนดีคนเดิมปล่อยวิญญาณมา พับเลยแบบไม่มีรอ <laughs> ใจเย็นพ่อหนุ่ม นี่เป็นไงรถช้ารถช้า มันไม่มีแค่หน้าต่างนี่ ผมดูล่าสุด อุ้ยเฮียจะหายแล้วน้อง โอ้โห เฮียเสียสันหลังเลย โอ้แม่งเดิน เดินออกมาเลยเว้ย วันนี้บอกว่าโนเชิง ภาพที่รออะไร <laughs> มีเครื่องเดียวคงไม่ใช่ปัญหาหรอกมั้ง ใช่ไหม เด็ดเดียวสมมติปะ อ่ะเหลี่ยมเดิมอะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดว่าไม้ตรง นี้ยังไม่เล่นนะ เมสเทป เมสเก่งเมสเก่ง ใครเขาหลอกยืนหลอกไฟตรงนั้นวะ ไม่มีเชิงเลยวะ ผมโนเชิงแล้วนะทีเนี้ย ดูดูดูไอ้เหี้ย ข้ามมา เออ ไม่พับนี่ อุ้ย พี่คุณรอดได้ไงวะ <laughs> เฮียช็อตนี้กูรอดได้ไง ทุกคน กูรอดได้ไงวะ เอาอะไรที่อุ้ยชิบหายละ น่าจะไปเลยปะ <laughs> ไอ้เหี้ยช็อตนะผมรอดได้ไงวะ วืดหมดเลยอะทั้งผมทั้ง killer วืดแม่งหมดเลย เอาไปหนึ่งหานะทุกคนเมื่อกี้ไปครับปฏิบัติการ เอ่อ เตะฟักทองไม่ใช่ ช่วยเพื่อนร่วมทีม ผมต้องเข้าไปเอา smoke ก่อนดีกว่าทุกคนเผื่อได้ใช้นะผมว่า เผื่อได้ใช้นะผมว่ามันช่วยได้อยู่นะ เฮ้ย killer เข้ามาเหรอ เอ้า เอ้า ก็ตามผมเข้ามาเฉย งงเลย อุ้ยประตูอยู่นี่ อ้าวแล้วไง ปลายากไม่มีด้วย นี่ <laughs> จะมองสโมกไปก่อนเนาะ <laughs> ก็มันตามผมเข้ามาเฉยเลย เป็นผมนี่ไม่ตามเข้ามานะเมื่อกี้ ตัวนี้ตัวนี้คนจีนเหรอ ตัวอะไรวะเฮ้ย เฮียโดนมือปืนวะ แย่ละ ทีหนึ่งมาก่อน บ้านเล็กถ้าโดดนี้โดนไหม อือ อย่างไร ฉีกแล้วกันนะ ขอไม่วนแล้วกันบ้านเล็ก มันตามผมมาวะ อุ้ย ซิกแซกรู้จักเปล่าน้อง เฮ้ย ไวยังวะเครื่องหนึ่งแล้ว มันไปเจอคอเด็ดนี่หว่า อ้าวเรียบร้อยเลย เดี๋ยวกูไปช่วยเองเพื่อน สาเหตุน่าจะมาจากผมนะเมื่อกี้ โอเค ปั่นเครื่องเดิมไหม นี่ต้องชวนก่อนชวนก่อน ตรงนี้ไม่มีไม้เหรอ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเครื่องนี้ ล้มพร้อมเครื่องติดเลยวะ เครื่องนี้มีคนปั่นไว้ ซ้ำให้ซ้ำให้ ไม่มาวะ เฮ้ย หายมาจากสโมก สวย ลูกปั่นล่อเลยเป็นไง น่าพังเครื่องก่อนไป ตามว่ะ มันหลอกไฟผมฉีกเลยแล้วกัน แย่ละอยู่ไหน ชี้ชิบหาย ชิบหาย สวย คอมโบคอมจอย มาเล็กต่อ ไม่มาไวจังวะ เฮ้ย มันเอาต่อ อยากน้อง เย็ดโดไอ้เหี้ย เอาเรื่องวะ เดี๋ยวหายแล้วติดอะไรเนี่ยปากกำบัง โหไม่ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย โดนลงพับไม้มีไหมข้างหน้า พับได้พับ อ่า เกือบโดน แต่ก็ไม่โดนอยู่ดี ไปแล้วเหรอ น่าจะไปแล้วไง เครื่องใกล้ๆนี่แรงนะเนี่ย อ้าวเรียบร้อย เครื่องเดียวเองฮะ เนี่ยเห็นแบบ ลูกปืนมัน กระทบกับ อะไรสักอย่างหนึ่ง กระเป๋าผมหมดแล้วอะ เหลือไว้แค่ให้ใส่เอ๊ะ เขาเรียกนะเหลือไว้จิ้มเข็มฮาโลวีน ให้เขาเด็ดปั่นไปนะผมไปช่วยเอง ไม่อยู่ขวานี่หว่า มันเห็นผมปะวะทุกคน เห็น ชัดเจนไหมล่ะ สเต็ปต่อ สเต็ปเราคือบ้านเล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องใจเย็น เอ้าเครื่องหมิ่นอยู่นี่เหรอ สวยหาเครื่อง ทางออกละ แอบแทงเหรอชื่อ แอบแทงเฟสแรก อีกบานหนึ่ง อยู่ฝั่งไหน อยู่ตรง โอ้ยสไปเดอร์แมนมาเลยนะเพื่อน ภารกิจช่วยเฟิงหมิน เฮ้ย หลุดเหรอหรือว่าอะไร อ๋อคอเด็ดยืน รออยู่ ใครซวยทีเนี้ย ผมฉีกเลยแล้วกันไปประตูนู้นนะ อ้าวพี่แกไม่จบ ปิดมุม ยังแม่งปล่อยนี่ใส่ผม พับเลยแค่นั้นพอ เฮ้ยถ้ายิงแล้วแบบ ยิงไกลแล้วบอกกำบังนี่ชิปหายนะบอกเลย อุ๊ย ไม่ดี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  ยืนรออยู่ไม่ดี <laughs> ยังมีผีด้วยไหม ถ้ามีผีแล้วมันยิงผมต่อนี่ชิบหายเลยทุกคนไม่ได้ออกแล้ว จบเลย ที่เรารอดนะรอดอยู่นะ สวยงามครับ รอดสี่ตึงๆนะตอนเนี้ย จบสวยจบสวย
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา